ที่ร้านอาหารไทยคิทเช่น เมืองเบอร์แบงก์ แคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายณรงค์ทองศรีนุ่น นายกสมาคมไทย Las Vegas จัดให้มีการแถลงข่าว ถึงการจัดงานฉลองเทศกาล SongKran ที่เมือง Las Vegas โดยความร่วมมือระหว่าง สมาคมไทย สมาคมลาวอเมริกัน และมูลนิธิลุ่มน้ำโขง ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนนี้ โดยใช้ชื่อว่า ฉลอง SongKran เมืองเนรมิต ณ บริเวณโรงแรมซันโคสต์ Las Vegas
เป็นตัวแทนของ Suncoast ซึ่งช่วยกัน organize กับงานนี้ด้วย ซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆ พี่น้องชาวไทย ลาว Cambodian กัมพูชาทุกท่านนะคะ ที่สนใจที่จะมาร่วมงานนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ เซเว่น โอ ทู ทู ไนน์ ซีโร่ ไนน์ ซีโร่ โฟร์ วัน อันนี้คือติดต่อเจนนี่โดยตรงนะคะ ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์เข้ามาก็คุยกันเป็นภาษาไทยได้นะคะ หรือว่าถ้าจะมีข้อมูลต่างๆที่สนใจอยากจะถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อเบอร์นี้มาได้ หรือว่าสามารถที่จะเช็คข้อมูลต่างๆของทางโรงแรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันโคสต์คาสิโน ดอท คอม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เซเว่น โอ ทู ซิก ทรี ซิก เซเว่น วัน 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 นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยลาวทุกท่าน แล้วก็เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็หลายๆท่านที่อยู่ลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเข้ามาร่วมแล้วก็มาจอยกันที่ Suncoast นะคะ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ทาง Las Vegas เนี่ยจะมีการจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้ถึง สาม วันด้วยกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกก็อยากจะให้มาร่วมกัน แล้วปีหน้าเราก็จะจัดกันต่อๆกันไปอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ